สวัสดีครับผม พ้อกันครับพ่อไอ้คือเก่าครับผม คลิปนี้พามาชมสวนองุ่นครับผม สวนองุ่นนายจ้างอื่นดอกบ่แม่นนายจ้างผมอยู่ข้างๆกันครับ เพิ่นเฮ็ดคนละแบบครับ อันนี้มันตัดสามตา นี่ จ่งไว้สามตา นายจ้างผมสิจ่งไว้เป็นเครือจั่งซี้ครับผม เครือรูดใบ เฮ็ดคนละแบบ อันนี้ตัดสามตาเอาเลยครับ หลังจากมันฉีดยาได้มั้ง ฉีดยาเปิดตาดอกได้ มันสองอาทิตย์ครับ เข้าสามอาทิตย์แล้ว นี่ นี่มันเป็นดอกแล้ว เนี่ย เห็นดอกบ่ นี่ นี่ดอกองุ่น นี่ เริ่มเป็นดอกแล้วครับผม เห็นดอกแล้ว นี่ครับ ดอกองุ่น นี่ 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 โอ้ จักสิดกบ่ดกครับปีนี้ รอชมครับ ของนายจ้างนี่ครับ ของนายจ้างผม ประมาณนี้ครับผม จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับ กินส้มก่อนกินหวานครับ นี่ นี่ดอกองุ่น มันออกข้างๆนะครับผม นี่ เอาเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วเด้อ เป็นกำลังใจทำคลิปรับชมครับ สวัสดีครับ